ต้องฟังศุภณัฏฐ์ เหมือนตาเผยสาเหตุร่างทองต่อเนื่องทำแฟนบอลบุรีรัมย์ขนลุกด้านเมืองทอง บีจี ศึกแห่ง ดี เอ็น เอ ไทยลีกเดือดพลาดแน่นอนเกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของศุภณัฏฐ์ เหมือนตาและเรื่องราวของการปรีวิวศึกฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์นี้คู่บิ๊กแมตช์ที่เมืองทองจะเจอกับ บี จี นะครับมาจัดหนักจัดเต็มกันแต่ช่วงแรกนะครับฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์คลิปนี้เข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าในช่วงแรกผมขอไปพูดถึงนักเตะไทยที่กำลังฟอร์มร้อนแรงที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ก็คือน้องแบงค์ศุภณัฏฐ์ เหมือนตานะครับศูนย์หน้าวัยรุ่นดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ต้องบอกว่ากลับมาจากเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยโอ้น้องแบงค์โชว์ผลงานได้อย่างสุดยอดนะครับทำไปสิบเอ็ดประตูรวมทุกรายการแล้วก็ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องรวมไปถึงวิธีการเล่นของศุภณัฏฐ์ก็ดีขึ้นร่างกายแข็งแกร่งขึ้นและหลายคนก็เชียร์ว่าถึงเวลาแล้วที่ศุภณัฏฐ์ควรจะได้ไปเล่นฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งผมมองว่าเดี๋ยวศุภณัฏฐ์เนี่ยพิสูจน์ตัวเองในเวทีเอเชียอย่าง เอ เอฟ ซี Champions League ก่อนถ้าเกิดสอบผ่านแล้วก็โอ้โหยิงประตูแล้วก็สามารถพาบุรีรัมย์ชนะทีมจากเกาหลีญี่ปุ่นได้เนี่ยผมว่าโอกาสในการไปเล่นต่างประเทศจะไปยุโรปตามที่เจ้าตัวหวังเอาไว้ก็มีค่อนข้างสูงนะครับแต่ตอนนี้เรียกได้ว่าศุภณัฏฐ์กำลังทำผลงานได้ดีจริงๆกำลังขึ้นไปอยู่ในจุดพีคของตัวเองนะครับแต่ก็ยังมีหลายสิ่งที่ต้องปรับต้องเพิ่มแต่โดยรวมแล้วกับวัยขนาดนี้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักให้กับบุรีรัมย์ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องก็ถือว่าทำให้ศุภณัฏฐ์เป็นที่ให้ความสนใจกับแฟนฟุตบอลชาวไทยอย่างมากล่าสุดศุภณัฏฐ์เปิดใจนะครับถึงการที่ตัวเองเนี่ยสามารถยกระดับฝีเท้าและยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องจนเป็นความหวังของแฟนฟุตบอลชาวไทยให้กับทีมชาติไทยแล้วก็รวมไปถึงให้กับแฟนบอลบุรีรัมย์เนี่ยศุภณัฏฐ์พูดเลยนะครับว่าการที่เขาไปเลสเตอร์มาเนี่ยเขาได้เหมือนเป็นการเปิดโลกได้เห็นว่าการที่ได้อยู่ในยุโรปเนี่ยมันมีแมวมองทีมอื่นๆหลายทีมจ้องมองตัวเขาเองอยู่ อย่างแรกเลยที่การไปเลสเตอร์เนี่ยก็คือเรื่องของฟิตเนสเรื่องของการทำให้ร่างกายพร้อมอีกอย่างหนึ่งที่เขารู้สึกพัฒนาก็คือเรื่องของความคิดตอนอยู่ไทยเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คิดว่าเราต้องดูแลตัวเองแต่พอไปอยู่เลสเตอร์ไปอยู่ยุโรปเนี่ย ทำให้รู้เลยว่าการดูแลตัวเองเนี่ยยังด้อยกว่าพวกยุโรปเยอะมากเพราะว่าเรื่องสภาพร่างกายความแข็งแรงเรื่องความคิดของยุโรปเป็นมืออาชีพมากกว่าซึ่งการที่เขาได้ไปรู้จุดนั้นเนี่ยทำให้เขาพัฒนาในเรื่องความคิดที่อยากจะก้าวไปเป็นมืออาชีพที่สูงกว่านี้ให้ได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยศุภณัฏฐ์ก็คาดหวังเหมือนกันว่าในอนาคตก็อยากจะได้ไปเล่นฟุตบอลในยุโรปก็ฝากแฟนบอลชาวไทยให้กำลังใจเขาด้วยเห็นจากสีหน้าแววตาของน้องแบงค์เนี่ยเขามุ่งมั่นอย่างมากนะและอีกอย่างด้วยวัย ยี่สิบ แบบเนี้ยผมว่า พัฒนาได้ดีดูแลรักษาตัวเองได้ดีแล้วก็ ต่อยอดวิธีการเล่นได้เรื่อยๆเนี่ยอนาคตไกลแน่นอนนะครับรอดูเลยหลังจากนี้ก็ติดตามฟอร์มการเล่นของศุภณัฏฐ์ในไทยลีกได้นะผมเชื่อว่าดูน้องเขาเล่นก็เพลินอยู่เหมือนกันนะครับทั้งการเคลื่อนที่หรือการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมอย่างต่างชาติอย่างพวกโกลันเคาสิทธิ์หรือเล่นกับโค้ชนักเตะไทยอย่างพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันศุภณัฏฐ์ก็ทำได้อย่างเนียนตาอ่ะดูกันว่าหลังจบฤดูกาลนี้ศุภณัฏฐ์จะพาบุรีรัมย์ได้กี่แชมป์รวมถึงจะยิงประตูให้กับตัวเองได้กี่ลูกแล้วก็ระดับทีมชาติไทยศุภณัฏฐ์เดี๋ยวรอติดตามนะครับว่าเจ้าตัวจะไปเล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่ซึ่งแฟนบอลก็เชียร์ให้ศุภณัฏฐ์ไปเล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่แน่ๆแต่ก็มีรายงานเหมือนกันว่าชุด ยู ยี่สิบสาม ก็อยากให้ศุภณัฏฐ์ ไปลุยซีเกมไปลุยเอเชียนเกมอ่ะเดี๋ยวรอดูส่วนตัวก็อยากเห็นศุภณัฏฐ์อยู่ในทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปเลยเขาพร้อมที่จะมาแทนที่ของบรรดารุ่นพี่แล้วนะครับอ่ะก็ติดตามแล้วกันอันนี้เป็นเรื่องราวของน้องแบงค์จากนั้นขยับไปพูดถึงเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกในสัปดาห์นี้กันหน่อยยังคงแข่งขันกันอย่างดุเด็ดเผ็ดมันแน่นอนนะครับไปดูโปรแกรมกันก่อนวันเสาร์เนี่ยมีด้วยกันสี่คู่นะครับสุโขทัยเจอกับลีโอเชียงรายหกโมงเย็นลำพูนเจอกับโปลิศเทโรหกโมงครึ่งเมืองทองเจอ บี จี หนึ่งทุ่มลำปางเจอราชบุรีหนึ่งทุ่มครึ่งประจวบเจอบุรีรัมย์ห้าโมงครึ่งนะครับขอนแก่นเจอโคราชหกโมงทูแบงคอกเจอท่าเรือหกโมงครึ่งแล้วก็ปิดท้ายหนองบัวเจอชลบุรีหนึ่งทุ่มตรงคู่ที่เราจะมาพูดถึงกันก็ต้องไปกันที่คู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นะครับในเกมที่กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดเปิดทันเดอร์โดมสเตเดียมรับการมาเยือนของ บี จี ปทุมนะอยู่ในช่วงที่ทั้งสองทีมเนี่ยฟอร์มการเล่นเริ่มกลับมาดีอีกครั้ง เมืองทองเกมล่าสุดบุกไปชนะ ทางฝั่งชลบุรีได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์และเกมก่อนหน้านั้นก็เสมอบุรีรัมย์แบบสุดมันสี่ต่อสี่นะครับเมืองทองก็มั่นใจขณะที่ บี จี กลับมาเก็บชัยชนะสองเกมรวดในลีกชนะประจวบแล้วก็ในเกมกลางสัปดาห์ชนะเชียงใหม่ในฟุตบอลถ้วยรีโวลีกครับนะครับ ซึ่งเกมเนี้ย ผมมองว่านี่คือศึกแห่ง ดี เอ็น เอ นะเพราะโค้ชทั้งสองทีมเนี่ยเป็นระดับตำนานของสโมสรตัวเองทั้งนั้นไปพูดถึงทางฝั่งเมืองทองยูไนเต็ดกันก่อนนะครับได้มิลอสโจสิตเข้ามาทำงานร่วมกับมาริโอยูรอฟสกี้เนี่ยทำให้เมืองทองเนี่ยมีเกมรับที่แลจะรัดกุมมากขึ้นแล้วก็ข่าวดีคือนักเตะตัวหลักๆไม่มีใครเจ็บเลยพร้อมลงสนามทุกคนนะครับเกมนี้วิลเลียนพ็อปที่โดนเหลืองแดงจากเกมที่ผ่านมาเกมนี้ยังคงเล่นได้อยู่นะครับขณะที่ข่าวดีอีกหนึ่งข่าวคือเอริกคิงโจฮาน่าหลังจากแฮตทริกกับบุรีรัมย์ติดโทษแบนนัดเจอชลบุรีเกมนี้จะกลับมาเป็นทางเลือกให้กับแนวรุกของเมืองทองมาประสานงานกับซาดอมีซาเยฟเจริญศักดิ์วงกรปรเมศอาจวิไลพิชาวิริเทพป้อมพันธ์โฮชานีโฮมกิจพรมบุญทวีสุพร หรือประตูอย่างปฏิวัติโดยรวมแล้วค่อนข้างลงตัวสำหรับเมืองทองในช่วงนี้มาริโอพอมีโจสิทธิ์มาช่วยเนี่ยทำให้เขาเนี่ยมีแท็กติกที่หลากหลายมากขึ้นมาริโอดู part เกมรุกแน่นอนโจสิทธิ์มาช่วยขันในเรื่องของเกมรับและอย่างเมืองทองเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้แฟนบอลน่าจะไปชมไปเชียร์กันเยอะผมว่าน่าจะมากันเต็มความจุแล้วก็ด้วย passion ของมาริโอเนี่ยเขาประกาศชัดอยากพาทีมเอาชนะ บี จี ให้ได้ขณะที่ทางฝั่ง บี จี ปทุมยูไนเต็ดกันหน่อยอย่างที่บอกว่าช่วงหลังกลับมามีผลงานที่ดีเอาตัวรอดได้นะในไทยลีกกับในรีโวลีกครับแต่เกมเนี้ยแมตต์สมิธก็มีปัญหาเรื่องของตัวผู้เล่นมีอาการบาดเจ็บเล่นงานเยอะตัวผู้เล่นของ บี จี ค่อนข้างจำกัดจำเขี่ยเหมือนกันนะครับและที่สำคัญคือ บี จี อย่างที่บอกว่าเขาตั้งเป้าหมายไว้คือฟุตบอลถ้วยคือในฟุตบอลถ้วยนัดกลางสัปดาห์เนี่ย บี จี เขาใช้ตัวหลักมาหมดแล้วนะ พี่มุ้ยพี่ตังอิรฟานฟานดี้คือลงไปครบและในเกมลีกเนี่ยมันก็มีคำถามว่า บี จี จะ rotation หรือเปล่าซึ่งผมมองว่ามีโอกาสที่ บี จี จะ rotation นะเจอเมืองทองเหมือนกันเพราะว่าเกมกลางสัปดาห์หน้าเนี่ยฟุตบอล เอฟ เอ คัพเป็นรายการที่ บี จี หวังไว้อยากจะเป็นแชมป์เจอกับเทโรไม่ง่ายเพราะฉะนั้นอาจจะเก็บนักเตะตัวหลักๆให้พร้อมที่สุดในการไปเล่นกลางสัปดาห์อาจจะมีการ rotation นักเตะบางตำแหน่งอาจจะใช้ชุดไม่ full team นะครับซึ่งก็น่าสนใจคือถ้า บี จี จัดชุด full team มาเจอกับเมืองทองเนี่ย บี จี สู้ได้หวังแต้มได้แต่ถ้าเกิด บี จี จัดชุด rotation เหมือนนัดที่เจอกับลำพูนเนี่ยอันนั้นผมบอกเลยว่าเมืองทองมีโอกาสเก็บสามแต้มสูงและประเด็นที่สำคัญคือสถิติเวลา บี จี มาเยือนเมืองทองเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหเหนื่อย บี จี ไม่ชนะเมืองทองเลยและเมืองทองเล่นในบ้านเนี่ยต้องบอกว่าแข็งแกร่งนะเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีแต่นอกบ้านอีกเรื่องนะครับเพราะว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่สนุกนะต้องดูตัวผู้เล่นก่อนถ้าสิบเอ็ดตัวจริงจัดเต็มทั้งคู่สนุกผมว่าสู้กันสูสีเพราะว่าถ้าเกิดมีพี่มุ้ยเนี่ยก็ขู่เมืองทองได้ขณะที่เมืองทองระบบทีมเวิร์กดีก็สามารถจะเจาะ บี จี ได้สนุกเหมือนกันถ้าจุดชัดจัดชุดเต็มเลยมีโอกาสที่จะเสมอกันนะแต่ถ้าเกิด บี จี Rotation ไม่ส่งพี่มุ้ย drop พี่ตังและใช้ชุดแบบไม่ full เมืองทองมีโอกาสเปิดบ้านชนะ บี จี ได้เลยในเกมนี้นะในมุมมองของผมนะครับอ่ะคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยทั้งแฟนเมืองทองแล้วก็แฟนบอล บี จี เกมนี้สนุกแน่นอนส่วนคู่อื่นๆไปฟันธงกันหน่อยสุโขทัยลีโอเชียงรายผมว่าเกมนี้มีโอกาสเสมอกันสูงนะลำพูนเจอกับเทโรเทโรฟอร์มนอกบ้านไม่ดีส่วนลำพูนเริ่มกลับมาโอเคอ่ะผมว่ามีสิทธิ์ที่ลำพูนจะชนะลำปางเจอราชบุรีเกมเนี้ยผมว่าราชบุรีกินลำปางยากลำปางทีมที่เล่นเขี้ยวเหมือนกันเสมอกันคู่นี้ประจวบเจอบุรีรัมย์ผมว่าบุรีรัมย์อยู่ในช่วงที่มั่นใจประจวบผมว่าอาจจะโดนผมว่าบุรีรัมย์บุกชนะประจวบได้ในเกมนี้นะครับขอนแก่นโคราช ขอนแก่นในบ้านดีอ่ะผมว่าขอนแก่นน่าชนะโคราชได้ทูแบงคอกเจอท่าเรือผมว่าแบงคอกในบ้านมีโอกาสเก็บสามแต้มหนองบัวเจอชลบุรีเกมนี้น่าจะแบ่งแต้มกันไปอ่ะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ใน Channel ต้องซุย ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์นะครับใกล้สนามไหนไปดูสนามนั้นสำหรับศึกฟุตบอลไทยลีกในสัปดาห์นี้สนุกแน่นอนติดตามกันเดี๋ยวมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวมาคุยกันหลังจบเกมคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ